2564 วงการบันเทิงผวาตั้งแต่ต้นปี ดีเจมะตูมสร้างคลัสเตอร์ใหม่ จัดปาร์ตี้ฝ่าพรก.ตามมาด้วยเวทีประกวดนางงามชื่อดัง รวมไปถึงนักแสดงประกอบทำกองถ่ายแตกฮือ ติดโควิดกว่าครึ่งวงการ พรากชีวิตบุคคลสำคัญค่อมชวนชื่น ช็อกคนทั้งประเทศ สถานการณ์โควิดสร้างฮีโร่คนบันเทิง ไดแดน่าทุ่มสุดตัว เปิดเพจเราต้องรอด ควักเงินสร้างศูนย์พักคอย หมอก้อง หมอเจี๊ยบ ด่านหน้าเผชิญผู้ป่วยโควิด -19 ด้านหมอฤทธิ์สละทั้งกายทั้งเวลาประสานหาห้องพัก ส่งยารักษาจนแทบไม่มีเวลานอน ขาดไม่ได้บุ๋มปนัดดา คนนี้ไปช่วยแทบทั่วทั้งประเทศ และยังมีคู่แฝดท็อปไทยฝันดีฝันเด่น รวมไปถึงคนบันเทิงอีกเพียบ ที่ส่งต่อน้ำใจช่วยภัยโควิด พูดถึงโควิดขาดคนนี้ไม่ได้ แต้วณฐพร วิดติดเชื้อหลายรอบแต่ก็รอดมาได้ ได้ฉายาเจ้าแม่แห่งการกักตัว พร้อมปล่อยของขลัง เหรียญเจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิด แต่ก็เหมือนจะมีช่วงที่พลังลดลงนะคะ ประกาศติดโควิดเพียงวันเดียว ก่อนออกมาไม่พบเชื้อแล้ว วงการอีเวนต์กระทบหนักห้างปิดห้ามรวมตัว กองละครถูกสั่งพักทำพิษ กระเช้าสีดาต้องหยุด on air กลางคัน ดารานักร้องว่างงานแถมธุรกิจพังยับ ต่อคิวประกาศปิดตัว ใครมีของเก่าของเก็บของสะสมก็ต้องงัดมาขายประทังชีวิต เกิดวลีดาราตกอับให้ได้เห็นเกือบทั้งปี บางคนหาทางรอดใหม่ผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือมีทุนหน่อยก็ย้ายไปหาลู่ทางที่ต่างแดน วงการเพลงสตริงลูกทุ่งพากันน้ำตาตก ร้านอาหารสถานบันเทิงถูกสั่งห้ามร้องเพลง แม้วงการอื่นจะได้รับการเยียวยา แต่วงการดนตรีและสถานบันเทิงถูกละเลย จนต้องรวมตัวยื่นหนังสือขอความเห็นใจแต่จนถึงสิ้นปี ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุป ดาราปรับตัวให้สัมภาษณ์ในงานอีเวนต์ออนไลน์ รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ มากขึ้น เช่น True V Room ยังคงตอบโจทย์ชีวิต New Normal พ่อแม่คนบันเทิงกุมขมับต้องเฝ้าลูกเรียนออนไลน์ แม้ตอนนี้จะกลับไปเรียนปกติได้ แต่ก็ยังต้องรับสภาพภาระค่าใช้จ่าย ชุดตรวจโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้น ปลายปีเริ่มใจชื้นแม้จะรวมตัวได้ไม่เยอะ แต่กองละคร อีเวนต์เริ่มกลับมา ได้เจอหน้าคนบันเทิงกันแบบเป็นๆ แต่ก็ต้องปรับตัวสัมภาษณ์กันแบบเว้นระยะห่าง คนทำหนังโล่งโดนเลื่อนฉายมาเกือบปี ตอนนี้ได้ลงโรงของจริง โต้งบรรจงส่งร่างทรงเรียกรายได้ หลังสร้างกระแสที่เกาหลี แม้แต่ไมค์พิรัชต์ก็ยังยิ้มออกเพราะหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกในชีวิตได้ออกสู่สายตาคนไทยสักที คลายเครียดด้วยผลงานพจน์อานนท์หอแต๋วแตกภาพยนตร์ที่ได้รับฉายาว่าเป็นหอจดหมายเหตุ
จึ้งมาก
ปีหน้าฟ้าใหม่วงการบันเทิงไทยมีวี่แววจะสดใสโปรเจกต์ใหม่ๆของคนบันเทิง ทั้งหนังละคร เพลงจ่อคิวคลอดเพียบ แถมยังมีลุ้นศิลปินต่างชาติอาจจะได้กลับมาเยือนไทยอีกครั้ง ถ้าทุกคนการ์ดไม่ตก
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ